ไม่คิดทำอะไรเลยไม่เอาอะไรเลยชีวิตเนี่ยฮะโตแล้วหรือยังไปบวชซะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บวชแล้ว
และห้ามสึกด้วยล่ะ จะอนุโมทนาสาธุเลย
อันนี้ต้องคิดดูก่อน
หืมหรอ ร้อนผ้าเหลืองเขาป่าๆไม่ต้องบวชเราต้องนายอยู่อย่างนี้แหละให้เปลืองผ้าลายเดี๋ยวดีที่สุด ว่ายังไงตกลงไหม
แล้วนี่เธอจะไปเมื่อไหร่
ถ้าฉัน จะต้องไปแต่งงานกับเสด็จพี่มนทิลาจริงๆฉันก็จะไม่ขอรอเวลาอีกต่อไป ในเมื่อแผนการ มันมาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันทิพย์สุคนก็จะไปเดี๋ยวนี้เลย
อะไรนะ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้จะไปเดี๋ยวนี้เลยไม่รอแล้ว
โอ้ อีกสามวัน
ทำไมต้องสามวัน
นะอยู่ก่อน
และทำไมต้องสามวันสามวันจะอยู่ทำอะไร ไม่เข้าใจ
อยู่ก่อนอยู่กับเขานะ
หยุด นี่อ้อนแล้วเหรอฮะ
นะนะ
นี่อ้อนแล้วเหรอถึงว่าอ้อนอย่างเงี้ยถึงไม่มีผู้หญิงชอบ หรือชอบผู้ชายก็ไม่รู้ ใช่หรือเปล่า
พี่แคทก็
นั่นไง พอเลย ไม่รอแล้วสามโมงสามวันไม่รอฉันรอไม่ได้ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้ เอาหน่าคุณพลสายฟ้าอย่าเอาเป็นเด็กเอาแต่ใจอยู่เลยเพราะฉะนั้นหัวใจของฉันที่ทุกคนน่ะมามอบให้ให้ใครไม่ได้อยู่แล้วนอกจากเธอเพียงคนเดียวฉันสัญญาถ้าแผนการสำเร็จเมื่อไหร่ฉันจะรีบกลับมาหาเธอทันที
ก็ได้ทิพย์สุคน นั่นฉันให้เวลาเธอแค่สามเดือน ภายในสามเดือนเธอต้องส่งข่าวมาให้ฉันในสายฟ้าดูเรื่อง ถ้าสามเดือนแล้วเธอยังไม่ส่งข่าวมา ฉันในสายฟ้าน่ะ จะบุกถึงทาตะเวท
รอฉันได้เลย